ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานโปรด
ครับ ต่อจากเมื่อกี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ จะเป็นฝั่งตลาด ครับ น้ำในสถานการณ์น้ำในแม่น้ำท่าจีนหมู่3ตำบลอังคา อำเภออังคาจังหวัดชัยนาท วันที่ 23 ตุลาคม 2564 ครับ ครับ น้ำลดลงในระดับหนึ่งครับ แต่ด้านนี้กระแสน้ำเหมือนจะแรงกว่า <coughs> อีกด้านหนึ่ง อาจเป็นไปได้ว่าฝั่งนี้น้ำลึก ฝั่งเมื่อกี้นี้มีผักสวะเยอะ ผักตบที่มันลอยมาติดอยู่หัวตอหม้อสะพาน นะครับ